ต่างกันตรงไหน เพราะว่ามันเป็นสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันทั้งคู่นะฮะ สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องตัวใหม่ของทาง Shell นะฮะและที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมัน Shell Advance Ultra นะฮะซึ่งออกมาได้นานพอสมควรแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเกรดสูงสุดของทาง Shell เองด้วยเป็นสังเคราะห์ร้อยนะฮะแต่ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับจะเป็น 2 ตัวใหม่นะฮะก็จะเป็นตัว City นะฮะ Shell Advance City กับ Shell Advance Power นะฮะซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะครับแต่ราคาถูกกว่าไอ้ตัว Ultra เนี่ยราคาสูงกว่านะครับแล้วทีนี้มันต่างกันตรงไหน เพราะว่ามันเป็นสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันทั้งคู่นะฮะและก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายเกี่ยวกับตัว Advance Ultra ก่อนแล้วกันนะครับว่าเขามีประมาณไหนบ้างนะฮะถ้าแบ่งกันแบบง่ายๆนะฮะตัว Shell Advance Ultra เนี่ยก็จะมีสำหรับรถสกูตเตอร์นะฮะจะเป็นเบอร์ 5W40 นะฮะ อันนี้เป็น synthetic 100% นะครับก็จะเป็นสังเคราะห์ร้อยนะฮะอีกประเภทหนึ่งนะฮะก็จะเป็นสำหรับรถเกียร์นะครับตรงนี้ก็คือเบอร์ 10W40 นะฮะสังเคราะห์ร้อยเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะมีเบอร์แตกต่างกันไปนะฮะส่วนกระป๋องที่วางอยู่ตรงนี้เป็น 15W50 นะครับซึ่งตัว Advance Ultra เนี่ยเขาก็จะมีทั้งตัวที่เป็นสกูตเตอร์นะฮะแล้วก็สำหรับรถเกียร์ด้วยนะครับ สำหรับ Ultra ประมาณนี้ก่อนนะ ทีนี้มาดูที่ตัวน้องใหม่นะฮะเอาเป็น Advance City แล้วกันนะครับ Shell Advance City เนี่ยก็เป็น Full Synthetic นะฮะสังเคราะห์ 100% เหมือนกัน อันนี้เป็นเบอร์ 10W40 นะฮะ 10W40 คุ้นไหมมันก็คือตัวนี้ ซึ่งเป็นสังเคราะห์ร้อยทั้งคู่ Advance เหมือนกันทั้งคู่ แค่ห้อยติ่งว่า City แต่ว่าตัว City เนี่ยราคาถูกกว่า เอาแล้วไง แล้วมันต่างกันยังไงใช่ไหมตอนนี้ผู้บริโภคหลายคนเริ่มสับสนนะฮะ ผมเองก็สับสนนะฮะตอนแรกๆ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น Shell Advance Power นะฮะ เป็น Fully Synthetic เหมือนกันนะครับ สังเคราะห์ร้อยนะฮะ และเป็นเบอร์ 15W50 ซึ่ง 15W50 เนี่ยทาง Advance Ultra ก็มีเหมือนกันนะฮะ เนี่ย 15W50 เหมือนเดิมฮะ ตัว Power มาใหม่ถูกกว่า อันนี้ราคาสูงกว่านะฮะ แล้วก็เป็นสังเคราะห์ร้อยทั้งคู่ แล้วมันต่างกันยังไง เบอร์ก็เหมือนกัน อธิบายกันแบบง่ายๆนะฮะ เข้าเรื่องกันรวดเร็ว 2 ตัวนี้เนี่ยทั้ง Advance City แล้วก็ Advance Power นะฮะ จะไม่มีสำหรับรถ automatic นะครับ จะมีเฉพาะรถเกียร์เท่านั้นนะฮะ แล้วเขาก็ทำการแบ่งให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจง่ายๆว่าเราควรเลือกใช้น้ำมันเบอร์ไหน ถ้าคุณขับในเมืองเนี่ยนะ ขับในเมืองเป็นหลัก คุณก็ใช้ตัว Advance City ไปนะฮะ เพราะว่าตัว Advance City เนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งนะฮะที่ทำให้สามารถเข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้น เข้าเกียร์ได้ราบรื่น เพราะว่าคนที่ใช้ในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอไฟแดงเป็นหลักนะฮะ เข้าเกียร์บ่อย อ่ะเดี๋ยวก็ออกตัวเกียร์หนึ่งเดี๋ยวก็เข้าเกียร์ว่างไปเกียร์2อะไรประมาณนี้ เขาก็เลยเล็งเห็นถึงจุดนี้นะฮะว่าการใช้งานในเมืองต้องเข้าเกียร์บ่อย แล้วเบอร์ที่เขาให้มาก็เป็นเบอร์ 10W40 ซึ่งก็เพียงพอแล้วนะฮะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็ประมาณนี้นะฮะต่อไปเป็นตัว power ตัว power เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ใช้รอบสูงเป็นเวลานานๆนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น การเดินทางข้ามจังหวัด หรือการใช้รถนอกเมืองที่สามารถทำความเร็วได้นะฮะ ตัว Advanced Power เนี่ยก็จะมีส่วนให้อัตราเร่งของเครื่องยนต์เนี่ยดีขึ้น แล้วก็มีการทนความร้อนที่สูงกว่าในเครื่องยนต์ที่ทำงานหนักๆนะฮะ มีการใช้รอบสูงๆเป็นระยะเวลานาน ก็จะเหมาะกับตัว Advanced Power นะฮะ แล้วเบอร์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 15W50 ซึ่งก็เพียงพอนะฮะกับการเดินทางไกลในการใช้เครื่องยนต์ในรอบสูงๆเป็นเวลานานนะครับ คือเขาแบ่งให้เราเข้าใจง่ายๆว่าคุณใช้งานประเภทไหน ถ้าคุณใช้งานในเมืองเป็นหลักคุณก็ไป City ไป แต่ถ้าคุณเดินทางข้ามจังหวัดหรือใช้รอบสูงเป็นเวลานานเนี่ยคุณก็ไปตัว Power ได้นะฮะ แล้วทีนี้มันต่างกันยังไงล่ะระหว่างตัว Ultra กับตัว City และ Power นะฮะ เพราะว่ามันมีเบอร์ที่เหมือนกันทั้งคู่ และทั้งคู่ก็เป็นสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะครับ อธิบายกันแบบง่ายๆอีกแล้วนะฮะสองตัวนี้เนี่ยทั้งตัว Power และ City เนี่ยถูกผลิตขึ้นจากเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Shell นะฮะที่ทาง Shell เรียกว่า Pure Plus นะฮะซึ่งส่งผลให้ตัวน้ำมันเนี่ยมีความบริสุทธิ์สูงนะฮะเป็นน้ำมันสังเคราะห์ร้อยที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง 99.5% นะฮะซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ผมเล่าตรงนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์ของ Shell นะฮะแล้วก็เอามาย่อยกันแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะและอะไรที่ทำให้ราคามันถูกกว่านะฮะถูกกว่าฝั่งของ Ultra นะครับก็คือสารเติมแต่งนั่นเองนะฮะไอ้ 0.5% ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือสารเติมแต่งที่เขาใส่ลงไปนั่นเองนะฮะแต่ฝั่งนี้เนี่ยสารเติมแต่งจะเยอะกว่านะฮะซึ่งผมเคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับสารเติมแต่งต่างๆแล้วนะฮะว่ามันส่งผลกับราคาน้ำมันยังไงนะครับถ้าใครยังไม่เคยชมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนแล้วกันนะฮะในวันนี้ก็มาให้ข้อมูลแบบง่ายๆนะฮะว่าน้ำมัน2ตัวนี้เนี่ยก็เป็นน้ำมันสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะฮะแล้วเขาแบ่งให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจง่ายๆว่าพฤติกรรมการขับขี่ของคุณเป็นยังไง คุณก็แบ่งแค่นี้ไม่ต้องมานั่งเลือกเบอร์แล้วอย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะครับถ้าคุณขับในเมืองคุณไป City ถ้าคุณเดินทางบ่อยและใช้รอบสูงเป็นเวลานานคุณก็ไป Power ง่ายๆแค่นี้นะฮะแต่ถ้าคุณต้องการประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ในราคาที่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงคุณก็ไป Ultra ได้นะครับโอเคครับสำหรับเรื่องราวของน้ำมันเครื่อง Shell ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ